สวัสดีครับพบกับช่องปลายนา TV นะครับ เราจะมารีวิวไมโลคิวกัน เรากินไปบาง <coughs> เรากินไปบางส่วนแล้วนะครับ ขออภัยด้วยนะครับเสียงแหบ นี่นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูกัน นี่ครับ ยังเราก็จะมาชิมกันเลย แต่เราขอแกะก่อน ส่งหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันเป็นผงนะครับผง เหมือนผงอ่ะ เราขออนุญาตปิดทิ้งก่อนนะครับ เป็นผง หวานหวานอร่อย อร่อยอยู่นะครับ เดี๋ยวขอ คลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย